พิธีขอขมาและสรงน้ำสรีระสังขารหลวงปู่แสง จันทโชโต น้อมกราบขอขมาต่อองค์หลวงปู่ครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับผม นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเร ปมาเดนะ ดะวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต มหาเถเร ปมาเดนะ ดะวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต มหาเถเร ปมาเดนะ ดะวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต ท่องสามจบครับผม น้อมกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ ลูกหลานศิษยานุศิษย์ขอกราบขอขมาหลวงปู่แสง จันทโชโต ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ หากเคยทำผิดพลาดล่วงเกินต่อองค์พ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี หรือด้วยความขาดสติรู้เท่าไม่ถึงการณ์ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขอให้หลวงปู่แสง จันทโชโตท่านโปรดเมตตางดโทษล่วงเกินนั้นด้วยเทอญ หลวงปู่แสง จันทโชโต หรือญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรม ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ท่านละสังขารด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ 19 เวลา 19:13 น.ตรงกับวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน 2566 สิริอายุ 99 ปี 73 พรรษา องค์ท่านเล่าว่าทางบ้านแจ้งเกิดกับทางอำเภอช้าไป 5-6 ปี อายุจริงของท่านจึงมากกว่าทางบัตรประชาชน และใบสุทธิ สำหรับหลวงปู่แสงนะครับ ท่านได้ 99 ปีนะครับ 73 พรรษา ท่านมรณภาพ เมื่อวันที่ 19 นะครับ เวลา 19:13 น.นะครับ สำหรับพิธี ถวายเพลิงนะครับสรีระสังขารหลวงปู่แสงนะครับ จัดขึ้นนะครับวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนนะครับ 2566 ตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 6 นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ